ดีครับผม
นี่ก็คือ behind the scene ของการถ่าย เอ็ม วี เพลง Alice ครับ
ครับผม
นี่เราอยู่กับนักร้อง
คึกคันน้องกันมาพอแล้ว
นักร้อง นักร้องอยู่ไหนครับ
อย่าทำอย่างนั้น
เงินเลย
ความพยายาม
อย่าลงทุนจัด
มีอันนี้พระเอกนางเอกอยู่ฝั่งนี้ครับ
อันนี้เป็นหนุ่มเอ่อหนุ่มมิจฉาชีพนะฮะ
แล้วหนุ่มเฮนไต
หนุ่มมิจฉาชีพ
ครับ
อย่าทำอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าซีน ชื่อซีนว่าเล่นคีย์บอร์ดโชว์สาวแบบแอ๊กๆนะครับ
นะครับผม
เดี๋ยวเราหา
จากใจนักเลงเก่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นไทยสมิธยังไง
โดริกสิแล้ว
นั่นแหละครับ ไปดูกันเลยใช่แบบเหมือนมองแบบเมื่อกี้เมื่อกี้เลย มองนึกว่ามีคนอยู่ตรงนี้
อันนี้ถ่ายใช่ไหม
เออผมมึงแทงตากู
อันนี้ถ่ายใช่ไหม
ผมมึงแทงตากู
ครับ
เฮ้ยยี่นี่มันแอคจังเลยอ่ะ
แล้วแล้วกลับมาฮุกกลับมาฮุกประเทศไทย
อุ้ย โอ้โหโคตรเก่งเลย
โอ้โหโคตรเก่งเลย ไอ้เชี่ยนี่มันแอคจังเลยอ่ะ
เพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ไป มันทำท่าตบมือแบบเมื่อกี้ได้ไหมพี่ เอ้ย
อุ้ยเล่นผิดอ่ะเล่นผิด
เอ้ยเล่นผิด
<laughs> เล่นผิดนี่นา
เขาเรียกว่าผิดโน้ตหลบลิขสิทธิ์
เนี่ยเล่นผิดนะเล่นผิดนะเนี่ย
เอ้ยโอ้ย
เอ้ ย
โอ้เหมือนจะเก่งนะเรา
โอ้ยเหมือนจะ <laughs> เหมือนจะเก่ง
อันนี้อันนี้ออกอันนี้ออกจากใจอันนี้ออกจากใจ
เอาความจริง
สวัสดีครับเอ่อคือพวกคุณเอาบัตรประชาชนผมไปขายนี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ปกติเขาปริ้นอันเดียวใช่ไหมผมปริ้นมาสอง
ใช่ครับ ใช่ผมผมกำลังคิดว่าคุณปริ้นมาสองหรือเปล่านี่ผมถ่ายไว้ก่อน
ผมถ่าย
คุณคุณคุณปริ้นมากี่อันครับ
ผมปริ้นมาสองเลยครับ
ถึงว่าเราถามมีลายเซ็นไหม
เฮ้ย
จะได้ปลอมแปลงได้ง่าย
คุณเอาข้อมูลผมไปทำอะไรหรือเปล่าครับอันนี้คำ
พอดีผมเอาไปยื่นเอกสารนิดหน่อยส่วนอีกอันนึงก็เก็บไว้ครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
งั้นพูดเล่นนี้มันมีไหมล่ะ
เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับโอเค ถ่ายแล้ว
หาอะไรต่อเลยครับ
เออแค่นั้นเองเหรอพูดพูดได้ไหม
ไม่ไม่กูกูอยากรู้ว่ามึงมึงคิดยังไงถึงมึงเอาข้อมูลพวกพวกกูไปขายจริงเราบอกกันก่อนก็ได้
เราเราแต่งหน้าขึ้นมาอีกได้ไหม
วัวน่าจะได้ตังค์ดีกูชอบพี่
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่า
แต่ผมไม่ทายสมมติขายข้อมูลหนึ่งคนพี่ว่าเท่าไหร่
อ่ะเนี่ยเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เฮียในเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
คิดในเรื่องจริง
สองหมื่นแสนหนึ่งพี่ให้เท่าไหร่
ห้าหมื่น
อ่ากลางๆอุ้ย
แสนหนึ่ง
เกี่ยวกับถ่ายฉากแล้วกูอยากฟังต่อ
เอาประมาณผมให้เลนประมาณนี้
ไม่สั่งคัดเลยอยาก
อ่า
มันขายประกัน
รู้ ไม่สั่งคัดเลยอยากรู้
โสดดีครับ
กูอยากรู้ว่ามันจะพูดเรื่องจริงถึงขนาดไหน
ผมว่า อยากรู้ว่าที่บ้านนี่ได้มีคนในครอบครัวเป็นอายุกันเท่าไหร่แล้วบ้างครับเนี่ย
เออคุณพ่อห้าสิบสอง
เอา โอ้ยห้าสิบสองแล้วครับแล้วไม่ทราบว่าเขาได้มี
พี่มันหลอกเอาข้อมูลพี่อยู่นะพี่รู้ไหมเนี่ย คัดไอ้เหี้ยพอแล้วไอ้สัตว์
แล้วมีรถเครื่องไว้ทำไมพี่
วิ่งแสงนี่เงี้ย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 
เงี้ยเด้
ได้อยู่ปะ
แต่มีอยู่วันหนึ่งอ่ะ
บึ้น
เออ
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
ในเนื้อมันร้องไงนะพี่
จำไม่ได้เหมือนกัน
ถามไอ้โป้ยดีเรื่องเนื้อ
แต่มีจังหวะใหญ่ๆผู้หญิงอ่า
ใหญ่เลยผู้ยิง
ทุกคนต้องเรียกพี่ว่าอะไรพี่
ใหญ่
อ่า แล้วใครเจ็บใจพี่ อ๋อแม่ ยิงฉุบเฮ้ยพี่ออกกระดาษสิ ดีดดีดเอาผมไม่ดีด อุ้ยเจ็บจังเลยอุ้ยเจ็บจังเลยเยอะ
โอ้ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
รอบอีกสักรอบอีกสักรอบไปอีกสักรอบไป ตบอีกตบอีกไป ตู้ไหมตู้ไหมตู้ไหม
หนังชีวิต
ตู้เนี่ย หนังชีวิตเหรอ โอ้ย
หยุด อุ้ยโหพอดีเลยตรงนี้ตรงนี้จุดตัด
พอดีเล่นเลย
ไปได้ไปได้
ไปต่อเลยไปต่อเลย
เพียงแค่ฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปได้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 
เดินแล้วเดินแล้วเดิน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 
หยุด
ไข่อยู่ในเล้า
ขอขวดของ
โอ้โห
ต่อ
เรา
พอดี
ไปเป็น
ควายเข้า
เป๊ะ
อะคอคนนะพี่
นา
มืออาชีพ
เอาคอละคัง
ข้างขวา
อะคององู
ใจกล้า
อะจอจานอ่ะ
โอเคไปได้
ที่ได้
อะคอละคัง
เขา
อะไม่ใช่จอจาน
ไป โอ้โหโคตรแม่น
ซีอะไร
อ้า อะไรนะถามอะไรนะถามที่ถามที่ไก่
A แอนมด B เบิร์นนกแล้ว C ล่ะครับ
อื ม
D cat แมวแล้ว D
ดีด็อกสุนัข
แล้ว G อ่ะ G G G
นกสุนัขมาพูดกับทาง
G ก็ไปหรือ G ก็ go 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 ไปไปไป
จีโกไป นั่นเลย
มึงเต้นไปเลย
ยังเงือกน้อยพี่ยังเงือกน้อยต่อ
นี่แหละกูได้มีมเนี่ย meme of the year คุณทีม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
เลิกกองแล้วครับผม วัดไม่ดีครับ
เฮ้ย
วัดไม่ดี
สงสัยป่วย เป็นไงบ้างครับคุณทีมวันนี้
ผมรู้สึกดีมากครับ
จริงป่ะครับ
ได้ความร่วมมือจากทุกคน
ครับผม
ทุกคนฮะ
รู้สึกดูหรอก
นี่นี่ข้ามข้ามไปฝั่งนู้นข้ามฝั่งนู้น
กองหัง
กินบิงซูเปล่า
คนอื่นเลี้ยงเลย
ได้ ได้ได้
เอ้ย
ไปครับ บังคับจอยบังคับจอย
มีกระเป๋าตังค์ตรงไหนวะ
<laughs> บังคับจอย
เล่นบอลเล่นบอลเด็กติดเกมว่างี้แหละ
อืมคุณดูเพื่อนผมด้วย
ว่าแต่เล่นเกมสมิธมาพวกนี้
เอ้ยได้ได้ครับผม
ได้ด้วยเหรอ
เรา เหมือนอยู่ในห้วงแห่งฝัน ราวกับโลกใบนี้ยังดูสองเรา แสงแดดในหน้าหนาว ตะวันยามเช้าจะคอยเฝ้ามองไปจนนิรันดร์บนสแตน I dance with you เธอ wonderful อีกแล้ว again ส่วนนี้เป็นดังลานเต้นรำดอกทานตะวันช่วยร้องบรรเลงฉันก็มีเธอเธอก็มีฉัน เราจะมีกัน everything is okay ขอแค่เธอนั้นสบายใจใต้สายฝนและหมอกจาง